สวัสดีครับวันนี้ของผม WORGAMER และนี้ท่านจะอยู่เกม Delta Force ในโหมดเนื้อเรื่อง Black Hawk Down ผมจะเล่นกับการแข่งเวลานะท่านผู้ชมนะ ก็ ดูสิว่าผมจะรอดหรือจะร่วงกัน
Approaching the staging area. Super six four, troops deployed. Super six two, troops are on the ground. Super six two, take up overhead pattern to provide sniper cover. Approaching the target building.
Headshot ไปครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากการ live stream กันด้วยนะ เพราะว่าผม stream อยู่ใน YouTube เป็นประจำอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นข้างในคืนนะ เพราะว่าข้างในเป็นมุมแคบ สามารถ ทำให้เราแบบยิงในที่แคบๆได้ครับ ในการเล่นโซโล่ก็ ยิงครับ เราต้องหาตัว อาร์ พี จี ก่อนนะ เราไม่ต้องรีบครับ เพราะว่ามุมของเราเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบ ข้างนอกอาจจะขาวหน่อยครับ เพราะว่า มองยากนั่นเอง อืม ตัว อาร์ พี จี อยู่นี่ครับ ดาวครับตัว อาร์ พี จี Headshot ตัวข้างนอกมา โอเค ดาวหนึ่งครับ Reloading ดาวสองครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ไปกันครับ เคลียร์ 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 เลือดเหลือแปดรักษาเลยก็ได้ครับ แล้วก็ไปยังข้างหน้าต่อครับ ตอนนี้เราต้องทำการเคลื่อนพลไปยังข้างหน้านะฮะ go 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 อืม ข้อเสียในการวิ่งก็คือ <laughs> การเหนื่อยนะท่านผู้ชม เพราะว่าโหมดในเรื่องค่อนข้างจะวิ่งแป๊บเดียวเหนื่อยโคตรไหว ต่อไปก็เหลือตัว อาร์ พี จี นะท่านผู้ชม อยู่บน ฟ้าครับ โอเค เคลียร์ ต่อไปเราก็รอกำลังเสริมนะครับ จาก เครื่องบินนะครับ รอก่อนฮะ เครื่องบินกำลังมา Black Hawk Down coming ก็เป็นกำลังเสริมของเราเองนะท่านผู้ชม อืมตอนนี้เกือบครับ เกือบ <laughs> เกือบ มันมาได้ไง อืม อ๋อตอนนี้ผมติดบั๊กนะท่านผู้ชมอืมโอเค โอ้โห เวียนตะไลจริงๆ ขยับก็ไม่ได้ <laughs> ติดบั๊กกับเพื่อน ไม่เป็นไรครับ โอเคไปครับ
You've reached the target building. Now infiltrate and seize all suspects. The suspects are unarmed.
ไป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 
Fire on them. Search every room and take in all suspects. The convoy will meet you to extract once the suspects are in your control.
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ฉันขอรักษาตัวเองก่อน โอเคสวยครับ ข้างหลังไม่มีครับเล่นข้างหน้าต่อเลยครับ บูม headshot โอเค ข้างหน้ามีระเบิดด้วยครับ <coughs> เดี๋ยวฮิวเลย ไม่ฮิวดีกว่าครับ โอเคเคลียร์ ปล่อยครับตอนนี้ ดาวครับ เคลียร์ จะมีตัวหลังมาไหมตัวหลังไม่มา ลุยเลยครับ อืม ช่วยเหลือตัวประกันเลย ระเบิดมาได้ไง ระเบิดปลาข้างนอกครับอันนี้ไม่เป็นไรครับ โอเคเคลียร์ไปที่เคลียร์ขวามีสองตัว reload เลยครับ โอเคตรงนี้มีสองตัว โอเคครับเคลียร์ ทำการช่วยตัวประกันเลยครับ โอเคสวยครับ อืม ต่อไปก็น่าจะเหลือประมาณหกตัวครับ ใครยิง สวยครับ โอเคดาว reloading โอ้ยเกือบครับอันนี้เกือบ <laughs> เกือบ เขามีอยู่หลังประตูด้วยครับ มีตัวหน้าตัวนึงครับ ตัวนี้ตายแล้ว เอาตายหมดแล้วแล้วเสียมาจากไหนตรงนี้โอเคสวยครับ reload กัน อืมการแพทย์ของเราเหลือแค่สองครับ ผมจะพยายามประหยัดการแพทย์แล้วกัน <laughs> ขนาด พยายามแล้วยัง ยังจะไม่รอดครับ วิ่งเลยครับ reload เอง ระเบิดระเบิด โอเคครับ เรียบร้อย สองตัวสุดท้าย อืม เยี่ยมครับ
Kilo six four, green light, ready for extraction. Roger that, Kilo one one.
ได้เวลา
Convoy's on its way for extraction.
รอรับข้างล่างต่อครับเราต้องพยายามลงไปข้างล่าง ไปครับ
Large groups of militia approaching the target building.
ต้องรอเครื่องบินมา โอเคสวยงามครับกระสุนเรายังเหลืออยู่ครับเพราะฉะนั้นต้องประหยัด อีกสักนิดหนึ่ง เพื่อนของเรา กำลังเสริมมาแล้ว อุ้ยระเบิดระเบิดมาได้ยังไง ดาวสองครับ มันผมยิงโดนทหารตัวเองด้วยนะครับให้ตายสิ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไป คุ้มกันอย่างที่สุด เพื่อนของเราครับ เสื้อค่อนข้างที่จะคล้าย <laughs> คล้ายทีมของเรามากนะครับ มันจะมองยากนิดหนึ่งครับ แต่ได้อยู่ครับ เฮ้ยยิงโดนเพื่อนเราเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอเค เราต้องรอเวลาครับประมาณสองนาทีเพื่อเข้ายึดดูเหมือนว่าอย่างนั้น รถมาทางนี้ครับ ดาวสองครับ headshot reloading โอเคตรงนี้เงียบ เพื่อนยิงมาทางทางซ้าย แต่ว่ามันมาทางซ้าย reload ครับ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายครับ โอเคดาวครับ สวยครับ
Be advised, enemy entering the building from the rear.
อ้าวศัตรูนี่หว่า ยิงข้างหน้านี้อยู่ไหนนะ reload ก่อนเลย ดับ มันมาได้ไง หดครับ ตัวนี้มันมาได้ไง ตอนนี้เราเจ็บแล้วครับทำกัน พันยาเลยข้างหน้าเรามีตัวหนึ่ง สวยครับ เฮ้ยเพื่อนเรา <laughs> เพื่อนมันขยับตัวทำไม เพื่อนเราครับ ศัตรูน่าจะมาข้างหน้า ข้างหน้าประตู ตายครับ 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 ตาย เออระเบิด วิ่งโอ้โหวิ่งเลยฮะ วิ่งเลย โดนระเบิดดอกเดียวคือวิ่งกันเลยทีเดียวเลยเชียว Headshot ยังไม่ครับเหลือสิบหกวินาทีสุดท้ายครับ อืม ตายครับ ให้ตายสิเรายิงเพื่อนตัวเองได้ <laughs> สวยครับทำการเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเลยครับ ห้องนี้มันจะมีคน ทำไมมันยิงจากข้างใน ทำอะไรข้างใน โอ้กระสุนเรานี่คือ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดับ กระสุนเหลือสี่นัดสุดท้าย แทบจะไม่พอครับ กระสุนเหลือสี่นัดครับโอเคครับ mission แรก mission แรกโซโล่ <laughs> เกือบไม่รอดครับ หมายถึงกระสุนด้วยนะ กระสุนยิงหมดเลยฮะโอ้โห ไม่เหลือจริงๆอะกระสุนหกร้อยนัดนี่แทบจะไม่พอสำหรับโหมดนี้ <laughs> ขนาดผมพยายาม ประหยัด ประหยัดแบบโคตรประหยัดแล้วนะท่านผู้ชม โอเคสวยครับ mission แรก เกิดอะไรขึ้นที่นี่อะฮะ ไปรีบเข้าไปในรถ เราต้องการไปต่อ โอเคครับ mission แรกจบไปด้วยดีครับในเวลาสิบเอ็ดนาทีสิบแปดวิครับ <laughs> สุดยอดครับเจอกันคลิปหน้าครับกับด่านต่อไปโอ้เย่ <laughs> อย่าลืมกดติดตามด้วยนะให้กำลังใจกันด้วยนะขอบคุณครับ WorGamer โอ้เย่